ไม่เจ็บอ่ะ อ่ะก็โตแล้วไง
วินตอนนี้จะอยู่ไหนลูก
ไม่รู้อ่ะ
เรานั่งอยู่ที่อู่ใช่ไหม เดี๋ยวมาตำส้มตำกินนี่
ไม่รู้สึก
ไปเก็บมะละกอหลังบ้านมาเรียบร้อย ต้นนี่ต้นหลังบ้านนี่มา
ตามมาละกอ
ปีนไปเองกับมือเลยใช่ไหมวิน อันนี้พี่กาต้าอันนี้พี่การ์ตูนอันนี้น้องกระตัง อะ แล้วคนเนี้ยคนเสื้อดำนี่ชื่ออะไรครับ
พาสปอร์ต
โอ้ย
นี่
รอ แล้วนะครับมือตามเริ่มตามแล้วแม่ดู โปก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  นี่ กินส้มตำไหมลูก โอเค มาแล้วน้องการ์ตูน น้องอะไรนะกระตังเออ
อ้าว
แม่ เค เอฟ ซี
อะไรอ่ะโอ้ เค เอฟ ซี มาจากไหนอ่ะ
โอ้ยของเราซื้อมาก็เป็นหมันเลยตายเอ้ย
อ๋อ เหรอเหรอครับมันมี เค เอฟ ซี ด้วย
เค เอฟ ซี
อ่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้ย เค เอฟ ซี ไหนดูสิเผ็ดไหมกินได้ว้าวกินเลยลูก
กลับมา
วินวินอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันอันนี้ไก่บ้านเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ป้าจะรอป้าจะเล่นส้มตำอยู่วันนี้
อยากไปทุกที
ส้มตำเด็ดเองกับมือเลยอ่ะกินลูกกินเออ
ไป
อ่านี่นะครับจัดส้มตำเคลียร์พื้นที่ นี่เส้นมะละกอพร้อมมีทั้งสุกกับไม่สุก เอาแม่
จ๋า
ไม่ซื้อปูไม่มีใช่ไหม
กูไม่มีไม่ใช่หน้ามัน
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วมากินกัน
ฝนไม่ตกเขาบอกงี้
ฮะอ่าไหนไหนไหนนี่มือตำใช่ไหมเนี่ยไหนดูดิ ไอ้ยา ดูสีดิ
ลองชิมลองชิมลองชิมนะ
อืมตำนี่ตำนี่ตำนี่ ชิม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 
ตำเองชิมเอง
อ้ายอร่อย
อ่าอร่อยค่ะ เบิร์ดเอาเกลือ
เทเลยเหรอแม่โอ้โห
ลวกเลยกระถาดนี่แหละ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย้
โอ ยสากก็คาไว้อย่างเงี้ยนะ
ไอเอาสากขึ้น
ฮะ โอ้นี่ไข่ข้าวไข่ข้าว
เห็นเป็นตัวเลยไข่ข้าวอ่ะ
โอ้โหสีสัน
แล้วก็เอาอันนั้นลงทีนี้เอาต้นนี้ผักมาให้แม่
ตำไก่ย่าง หมูพวงอันนี้อะไรแม่
มี
อืมโอเค วันนี้เมื่อกี้เต็มถาดเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่
เนี่ยคนนี้โม่คนเดียวเลยเนี่ย
อร่อย
ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาอีก อ่ะแม่อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
อืม